สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่น้องป้องปายสวัสดี สวัสดีสู่ผู้สู่คน สวัสดีเจ้า สวัสดีพระสวัสดีพี่น้องสามัญชนคนทั่วไปนะคะแล้วก็ไม่ทั่วไปด้วยผู้ติดตามรับชมรายการลูกคุณหนู UK มาวันนี้ตามที่ได้สัญญากันไว้เลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ ว่าถ้าว่างเมื่อไหร่เดี๋ยวจะรีวิวน้ำหอมที่แชมใช้ให้เพื่อนๆได้ชมกันจริง ๆ ว่ามีตัวไหนแบรนด์ไหนอะไรยังไงบ้างใครที่ได้ติดตามกันเนี่ยก็คงจะทราบกันดีนะเพราะว่ามีหลายคนอยากที่จะให้ทำคลิปนี้นะคะแชมก็เลยจัดให้เลยค่ะวันนี้ว่างแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะที่เห็นกลองอยู่ตรงหน้านี้นะคะ น้ำหอมมากมายหลายยี่ห้อมากเลยนะคะ ที่คุณหนูยูเคใช้จริงค่ะ ไม่จกตาค่ะนะคะ แล้วก็เป็นแบรนด์โปรดค่ะนะคะแล้วก็จะใช้สับเปลี่ยนเวียนวนกันไปอยู่แบบนี้เนี่ยนะคะ บอกไว้ก่อนว่าดิฉันไม่ใช่เป็นคนตามแฟชั่นน้ำหอมที่แม่งออกมาปุ๊บซื้อปั๊บทันที เราก็จะซื้อตัวไหนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันใช้แล้วฉันชอบฉันก็ซื้อตัวนั้นนะคะ เพราะว่าตัวใหม่บางตัวอย่างฉันก็มี sample ที่ฉันสั่งมาเยอะมากเพื่อนๆอะไรที่มันออกมาใหม่ดิฉันก็สั่ง sample มานะคะ เพราะว่าไปลองที่ร้านไม่ได้ตอนนี้นะเดี๋ยวจะให้ดู sample ว่ามันเยอะที่ฉันสั่งมาดมนะคะ นี่คือ sample นะคะ พูดแล้วเหมือนแม่ค้าน้ำหอมเลยเธอ นี่ sample ต่างๆนะคะ ของ Floris ก็สั่งมาเยอะเหมือนกัน อ่ะ เขาก็จะเป็นขนาด1มิลนะคะ ก็ ประมาณมิลจุด2อะไรแบบนี้มาอย่างของ Lancôme ก็มีเพื่อนๆ อย่าง นี่ก็มี Yves Saint Laurent นะคะ เอามาดม นู่นนี่นั่นนะคะ อย่างตัวใหม่ๆอย่างเนี้ยถ้าเกิดว่าแบรนด์ไหนมันทำออกมาเพื่อนๆนะ แนะนำนะคะ ก่อนที่จะซื้ออะไรถ้าช่วงโควิดอย่างเนี้ยคุณสั่งได้นะคะ สั่ง sample เอามาดมก่อนยังไงมันก็คุ้มกัน เพราะว่าถ้าใครที่ชอบน้ำหอมแบรนด์แล้วคุณไปจ่ายที แบบว่า มันก็ไม่ใช่ถูกใช่ปะขวดหนึ่งเนี่ยมันก็อาจจะไม่คุ้มกันมันอาจจะบ้งนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นคือน้ำหอมเนี่ยสำหรับแชมเนี่ยมันคือตัวตนนะคะของเราของแต่ละคนการเลือกน้ำหอมเนี่ยมันก็คือการที่คุณจะต้องไปเลือกซื้อเองตามแต่อารมณ์ตามแต่ feel ของคุณคุณเป็นผู้อยากเป็นผู้หญิงแบบไหนนู่นนี่นั่นยังไงนะคะแล้วคือคุณดูไหมว่าเชฟทอมเนี่ยสิ่งหนึ่งเนี่ยที่เขาชอบ ชมแชมก็คือเรื่องกลิ่นตัวของแชมว่ากลิ่นคุณหอมนะ อย่างเมื่อวานเนี่ยนางบอกว่าที่รักกลิ่นหอมจังเลยวันนี้ ซึ่งเมื่อวานเนี่ยแชมใช้ตัวนี้เลยค่ะ เป็นของ Guerlain นะคะ Guerlain ก็ Vetiver เป็นหญ้าแฝกนะคะ อันนี้ก็อยู่ที่200 มิลนะคะ เพื่อนๆค่ะ ขวดใหญ่เบ้อเร่อเลย อันนี้เป็นกลิ่นที่ชอบใช้ประจำอยู่บ้านนะคะ ซึ่งมันมีความสะอาดของในตัวกลิ่นมัน แล้วมันก็เป็นน้ำหอมผู้ชายนะคะใช้ส่วนใหญ่แต่พวกน้ำหอมอะเพื่อนๆนะ ถ้ามันไม่ได้กลิ่นรุนแรง มันก็มีความเป็นยูนิเซ็กได้หมดนะคะชายหญิงใช้ด้วยกันได้หมดทั้งนั้น แต่นะคะสาเหตุที่ถามว่าทำไมถึงใช้แต่น้ำหอมแบรนด์ก็ไม่ใช่ว่าไม่เคยใช้น้ำหอมที่ไม่แบรนด์นะคะ ตัวชมเองเนี่ยขอเล่าเท้าความไปก่อนว่าชมชอบ เริ่มใช้น้ำหอมครั้งแรกเนี่ยก็ต้องเป็นของ 12 Plus Cologne นะคะ สมัยตอนอยู่เมืองไทยที่เราเด็กจริงๆ แล้วชมเชื่อว่าเด็กที่เกิดยุค 80 แบบดิฉันเนี่ยก็คงจะเคยซื้อ 12 Plus Cologne สำหรับคนที่เบี้ยน้อยหอยน้อย พอโตมาขึ้นมาหน่อยก็จะมียุคของน้ำหอมตลาดก็เคยซื้อนะคะ 20 บาทนู่นนี่นั่น แต่พอเรามีงบทำงานเองได้มีเงินเองนะคะ จนปัจจุบันเนี่ยอายุปาไป 35 เนี่ยเพื่อนๆนะคะ เราก็เฮ้ยมาใช้น้ำหอมแบบจริงจังนะคะ ตอนที่มาอยู่ต่างประเทศแล้วที่ต่างประเทศเนี่ยกับค่าเงินที่ไทยเนี่ยมันคนละอย่างกันนะคะแล้วน้ำหอมพวกเนี้ยที่ซื้อที่นี่เนี่ย โดยเฉพาะนะคะ เห็นเยอะๆแบบนี้อย่าง Jo Malone เนี่ยถ้าซื้อ shop เนี่ยทำ ขวดหนึ่งเนี่ยตกอยู่ที่ประมาณ ก็ไม่ต่ำกว่า 100 ปอนด์นะคะ ก็หรือว่าประมาณเงินไทยก็ไม่ต่ำกว่า 4,000 บาทนะ ไม่รู้ว่าเมืองไทยขายขวดเท่าไหร่ แต่ว่าแชมจะเป็นคนที่ชอบซื้อที่ airport ดังนั้นเนี่ยการซื้อของที่ duty free ที่ airport เนี่ยดิฉันถึงสามารถซื้อได้ถูกนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ทุกแบรนด์ที่เราซื้อที่ airport แต่ Jo Malone เนี่ยส่วนใหญ่จะซื้อที่ airport แต่ Chanel เนี่ยก็คือซื้อที่ shop ที่นี่นะคะ เพราะว่า เนาะโอเคเราให้ฟังเลยด้วยกันว่ามีตัวไหนดีกว่าคุยเยอะแล้วเพื่อนๆนะคะ อ่ะค่ะท่านผู้ชมทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าน้ำหอมที่แชมใช้มีแบรนด์อะไรบ้าง ก่อนอื่นเนี่ยขอยกให้แบรนด์นี้ก่อนเลยนะคะ แบรนด์แรกเนี่ยก็ต้องเป็น Floris London นะคะ ซึ่งเจ้าของเขาผู้ก่อตั้งเนี่ย Floris London เนี่ยเริ่มต้นนะคะในปีค.ศ. 1730 นะคะ ปัจจุบันอายุ 290 ปีกับแบรนด์นี้แล้วก็เป็นแบรนด์ที่เจ้าของทายาทยังเป็นเจ้าของยังไม่ได้ขายให้ใครยังสู่ถือรุ่นสู่รุ่นสู่รุ่นสู่รุ่นนะคะหลานเหลนหลนโคตรเง่าสักราชนะคะก็ยังเป็นเจ้าของแบรนด์นี้ถ่ายทอดทายาทอสูรค่ะนะก็ได้รับตา Royal Warrant ในปีค.ศ. 1830 นะคะ คือใครที่อยากสนใจเรื่องประวัติของแบรนด์ต่างๆเนี่ยไว้เราติดตามกัน เดี๋ยวดิฉันจะได้มาทำคลิปย่อยๆ อีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ชีวิตประวัติของ เจ้าของแบรนด์นี้น่าสนใจ เพราะว่าเขาเป็นคนสเปนมาจากเกาะเล็กๆ แห่งหนึ่งของสเปน แล้วก็ทำงานเริ่มต้นโดยการอพยพย้ายถิ่นฐานมาตั้งนะคะถิ่นฐานที่อังกฤษนะแล้วก็มาเป็น barber นะคะ ช่างตัดผมชายนะจ๊ะ ความที่เป็น Floris London อ่ะเพื่อนๆมันมีความคลาสสิกของมันนะคะ แล้วก็มีตรา Royal Warrant ซึ่งเป็นตราที่ราชวงศ์ใช้กษัตริย์ใช้อ่ะนะคะ เพื่อนๆก็ตัว มีหลายตัวเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็เป็น ตัวหนึ่งที่ฉันชอบนะคะ Royal Arms นะ ก็วันนั้นเคยรีวิวไปแล้วว่าตอนที่ไป คลิปกับอาจารย์ตั๊กอะเพื่อนๆ ด้วยขวดทรงที่เก๋นะคะ โดยการที่เห็นไหมว่าดีไซน์ทุกอย่างแบบว่าเก๋หมดเลย แล้วตรง cap มันเนี่ยนะท่านผู้ชมค่ะจะให้ดูนี่อุ๊บ ไม่ค่อยมีคนไทยรีวิวแบรนด์นี้เท่าไหร่เลย ส่วนใหญ่เขาจะรีวิวพวก commercial perfume อะไรแบบเนี้ย พวกน้ำหอมตลาดทั่วไปที่เน้นการขายโปรโมชั่น โปรโมชั่น ขายเขาเรียกว่าอะไรอะ advertise นะคะ พวก company ที่จ้างคนรีวิวเยอะๆ จ้างทำโฆษณานู่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ยนะ แต่ว่า Floris เนี่ยเป็นตัวหนึ่งเนี่ย ใครที่มาอังกฤษเนี่ย คือคุณจะต้องไปที่ช็อป Floris แล้วคุณจะต้องไปตามเอาเอง เพราะมันเป็นแบรนด์เก่าแบรนด์ที่ traditional อ่ะ เออ เข้าใจปะความเป็น traditional ความเป็นวัฒนธรรมอ่ะนะคะ แบรนด์ต่อมานะคะ ก็ต้องเป็นแบรนด์อังกฤษนะคะ ยกให้แบรนด์อังกฤษก่อน เพราะคุณอยู่ UK นะคะ ก็ต้องนี่เลยค่ะ Penhaligon's นะคะ Penhaligon's เนี่ย ก็ เป็นแบรนด์ที่ เปิดตัวขึ้นนะคะในปีคริสต์ศักราช 1870 ที่ถนนเดียวกับ ที่มีช็อปของ Floris London นะคะ โดย Penhaligon's เนี่ยนะ เขาเป็น ซาลอนเหมือนกันนะคะ hairdresser hairdressing salon นะคะ ก็เห็นไหมว่า barber อันนี้เป็น barber แต่อันนี้เป็นซาลอนนะคะสำหรับซาลอนนะจ๊ะใกล้ๆกับ Turkish Bath ซึ่งในยุคของสมัยวิกตอเรียนเนี่ยก็จะนิยมกันนะคะสำหรับอ่างอาบน้ำ Turkish Bath อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะ อ่ะแบรนด์เนี้ยก็ชอบตรงฉันชอบตรงขวดดีไซน์ มีความเก๋ มีความคลาสสิกนะคะ ในยุคของวิกตอเรียนนะจ๊ะเพื่อนๆค่ะ แม้กระทั่งโรงแรม Savoy Hotel เนี่ยก็ใช้ผลิตภัณฑ์นะคะของ Penhaligon's ก็รู้สึกว่าจะชื่อตัวหนึ่งว่าSavoy Steam อะไรเนี่ยนะ เออ เพื่อนๆลองดูกันเอาเองนะ Savoy Steam อะไรเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะคะ แต่นี่ก็คือฉันมีอยู่แค่ 2 ตัวเท่านั้น แล้วของที่เห็นอยู่ก็คือ เราจะมีช่วงที่เราบ้าน้ำหอมแล้วก็ซื้อน้ำหอม แต่ว่าก็คือนะคะ ตามจังหวะตามช่วงแต่กลิ่นอันเนี้ยหอมมากแล้วอันเนี้ยมันเล็กอะนะคะ ขนาดเนี่ยมันพกพาไปไหนมาไหนได้นะ เก๋ๆนะคะเพื่อนๆค่ะ โอเคต่อมาดีกว่านะคะ ตัวโปรดของแชมตัวต่อมาก็จะต้องเป็นของอะไรดีเนาะ Guerlain ด้วยกันนะคะ ตัวนี้ซึ่งเราก็เคยได้พูดกันไปแล้วนะคะ ว่ากลิ่นเนี่ยเป็นกลิ่นหอมเย้ายวนนะ เหมือนคนเล่นของเหมือนชะนีเล่นมนตรานะคะเสกให้ผู้ชายดมแล้วก็อยากที่จะเยเย่มารุโกะกับเราทันทีทันตาเลยว่าเฮ้ยทำไมเธอหอมจังหอมตั้งแต่หัวจะหลดปลายเท้านะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ขวดเล็กค่ะนะคะ 30 มิลแค่นั้นเอง แต่ว่ามันสะดวก เพราะว่ามันสามารถที่จะใส่พกพาไปในกระเป๋าได้ว่าไปแล้วฉีดเลยก่อนที่จะสามีจะกลับบ้านนะคะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ อ่ะ เฮ้ยหอมแบบว่าหอมรันจวนจิตแล้วมันหอมทนนะคะเพื่อนๆค่ะ หอมทนตัวนี้เลย อ่ะแซมก็จะมีทั้งหมดนี่ขวดนี้นะคะ2ขวดนะก็ Guerlain นะคะก็อีกขวดหนึ่งก็เป็น Vetiver 200 มิลนะคะ Vetiver หญ้าแฝกนะคะหญ้าแฝกที่เขาเอาไปทำฝายกันน้ำโครงการพระราชดำรินะคะแต่ว่าในอินเดียเขาก็มีการทำหญ้าแฝกกั้นน้ำมานานแล้วนะคะเป็นวัฒนธรรมโบราณกันมานานแล้วแล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็มีการมาทำเป็นน้ำหอมด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะเมืองไทยก็มีแบรนด์คนไทยทำออกมาขายอะแต่ว่าฝรั่งตัวเนี้ยเขาทำออกมานานแล้วอะ ต่อมาดีกว่าค่ะเพื่อนๆค่ะก็Chanel ดีกว่าเธอ Chanel เนี่ยพูดถึงน้ำหอมของฝรั่งเศสบ้างก็ Guerlain ก็เป็นของฝรั่งเศสนะคะเป็นแบรนด์เก่าเป็น Family Own เหมือนกันเหมือนกับอีพวกของFloris นะคะเป็น Family Own อ่ะ Chanel ฉันว่าทุกคนต้องรู้จัก Chanel Number 5 ก็เป็นกลิ่นแป้งเด็กนะคะ Chanel Number 5 ก็อันนี้ใช้ก็เกือบหมดแล้วนะเธอจ๋าแต่ก็ยังมีกระปุกที่เรายังไม่ได้เปิดอยู่อีกซึ่งเราก็ยังได้เป็นของขวัญนะคะอันนี้ได้เป็นของขวัญมาจากเพื่อน สนิทมิตรสหายนะคะที่รักแล้วก็เอ็นดูกัน แล้วก็ อันนี้อีก ไม่ได้เอามาขายนะจ๊ะเพราะว่าดิฉันชอบค่ะเป็นของเป็นลูกสาวที่สะสมนะคะเอามาให้ดูอ่ะ มีอะไรอีก Chanel ก็จะมีทั้งหมดnumber 5 นะคะแล้วก็ที่ยังไม่ได้แกะไม่อยากแกะเก็บไว้แล้วเดี๋ยวรอ วันไหน นะคะวันเกิดแม่วันเกิดอะไรถ้าอยากเอามาให้เราก็เอาให้เราจะเน้นให้คนพิเศษจริงๆอะนะแล้วก็ตัวนี้ค่ะ โคโค่นะคะโคโค่นอ อุ๊บ เห็นปะ อันนี้ก็หอมเหมือนกันเพื่อนๆ อ๋อ หอมรันจวนจิตค่ะฉีดเยอะก็เหม็นเขียวค่ะ มึนค่ะโอเคนะแล้วก็ต่อมาที่ชอบต่อมาเนี่ยก็จะเป็นของนี่เลย Jo Malone ค่ะเราเคยได้คุยกันไปแล้ว Jo Malone นะคะก็ เป็นแบรนด์อังกฤษเหมือนกันซึ่งคุณ Jo Malone เนี่ยเขาได้ขายไปแล้วให้กับ Estée Lauder นะคะช่วงที่แกเป็นมะเร็งเนี่ย แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยแกก็ทำน้ำหอมแบรนด์ใหม่ของแกขึ้นมาชื่อว่า Jo Love นะคะแต่ว่าความที่เป็น Jo Malone น่ะมันมีความคลาสสิกอยู่แล้วไง นะคะก็เป็นน้ำหอมยุค 90 อะไรแบบนี้น้ำหอมยุคหลังๆเพื่อนๆแต่ว่า เขาทำดีไงถึงแม้ว่าจะเป็นโคโลนก็จริงอะนะคะแต่ว่าเป็นโคโลนที่หอมจริงๆเพื่อนๆโคโลนของ Jo Malone เนี่ยนะก็ใช้หลายตัวเหมือนกันเรารีวิวกันไปแล้วเธอเราจะไม่พูดถึงเรื่องของ Jo Malone อีกนะคะต่อมาค่ะ แต่ก็คือแนะนำใครที่เป็นสาวสดใส Jo Malone เนี่ยมันมีความใสในตัวมันเป็นสาวมินิมอลอะนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่มินิมอลอะใช้ไปเลย Jo Malone ซึ่งมันไม่ได้ปรุงแต่งเยอะ เอาเป็นว่าอย่างนั้น แต่ถ้าคุณเป็นสาวปรุงแต่งเยอะ คุณจะต้องใช้ตัวนี้นะคะ หรือไม่ก็เป็นคุณหญิงคุณนายไปเลยนะคะ Penhaligon's เนี่ย หรือไม่ก็ชาแนลขวดนี้ค่ะ ขวดเล็กค่ะ นี่ พกพานะคะ แล้วก็ต่อมาเนี่ยก็จะเป็น Tom Ford ค่ะ Tom Ford ตัวนี้หอมมากเพื่อนๆจ๋า แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือยังไม่ได้แกะ เราก็ยังไม่อยากแกะนะคะ ก็เป็น Tom Ford Orchid นะคะ ยังไม่อยากแกะเพราะว่ามันยังมีเยอะมาก อยากจะใช้ตัวนี้ไปก่อนแล้วค่อยแกะที่หลัง เป็นคนสะสมประมาณนี้เธอ แล้วก็อ๋ออันนี้ก็ยังไม่ได้แกะ อันชาแนลนี้ยังไม่แกะ ก็อะไรอีกเนาะ เอาเป็นว่า นี่ตัวนี้ก็หอมเพื่อนๆ Yves Saint Laurent นะคะ ตัวนี้ก็หอม แต่ว่าก็นานๆใช้ทีนะ เพราะว่ากลิ่นมันค่อนข้างแรงนะคะ กลิ่นมันค่อนข้างแรงเธอ แล้วก็ ตัวที่ชอบต่อมาแล้วก็ชอบมากๆ โดยการที่แบบว่าเฮ้ย บางทีอยู่บ้านเนี่ยเราจะไม่นึกถึงตัวอื่นที่มันเยอะเลย แล้วมันเป็นน้ำหอมที่ราคาไม่ได้แพงอะนะคะ ก็ต้อง Molton Brown นะคะ ซึ่งเขาทำพวกผลิตภัณฑ์เจลอาบน้ำนะคะ พวกของอาบน้ำทั้งหลายแหล่เนี่ย Molton Brown เนี่ยลอนดอนเนี่ยนะเพื่อนๆค่ะอันนี้เป็นขวดรุ่นเก่านะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันทำขวดรุ่นใหม่มาน่ารักมาก เป็นความมี minimal art เข้ามาผสมนะคะ เป็นหัวจุกมันจะเป็นกลมๆนะคะ คล้ายๆกับหินสีอะไรประมาณนั้นแหละเพื่อนๆนะคะ แต่ว่าที่ฉันซื้อมาก็นานแล้วเพิ่งเปิดเอาออกมาจากกุให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะเราก็ชอบจริงๆ เพื่อนๆ มีความ feel แบบว่าอาบน้ำมีทั้งหมดทั้งสิ้น 3 ขวดด้วยกันราคามันไม่แพงค่ะ Molton Brown ก็ขวดเจลอาบน้ำมันก็เป็นแบบนี้เลยเพื่อนๆ อันนี้เป็นรุ่นเก่านะเธอ รุ่นใหม่ไปซื้อได้นะคะ ไอ้ Tabac นะก็หอมดีเพื่อนๆกลิ่นยาสูบหรือไม่ก็ oud ก็ได้ค่ะ oud กฤษณะไม้กฤษณะไม้กฤษณะเพื่อนๆ ก็หอมดีอ่ะ Molton Brown ผ่านไปแล้ว แล้วตัวนี้ก็โอเคเพื่อนๆ แต่ตัวเนี้ยคนไทยรีวิวกันเยอะ อีกตัวที่คนไทยรีวิวกันเยอะก็ไม่ค่อยอยากที่จะรีวิวแล้ว เพราะเราก็เคยทำคลิปรีวิวไปแล้ว Gucci Bamboo เนี่ย inspire มาจาก Gucci Bamboo ในช่วงของสงครามโลกครั้งที่2นะคะ ที่เป็นกระเป๋า bamboo อะนะที่หูเป็นหู bamboo ที่ของขาดตลาดนะเพื่อนๆ ช่วงหลังสงครามโลกอะลองดูกันเอาเองนะคะเพราะที่ฉันเคยเล่าไปถึงประวัติของ Gucci Bamboo ไปแล้ว ไป ย้อนกลับไปชมคลิปก่อนกันเอาเองหรือว่าเดี๋ยวจะแปะไปให้ก็ได้นะคะเราก็จะได้ถามกันเยอะเพราะว่า คลิปบางคลิปเราก็เล่าไปแล้วเราขี้เกียจเล่าอีกไง โอเคต่อมาค่ะตัวที่เอาฉีดหมอนฉีดห้องเนี่ยซื้อมาเล่นๆก็ตัวนี้เลยค่ะก็เป็นแบรนด์ตลาดทั่วไปอะนะคะ ก็ไม่ได้เป็นแบรนด์หรูอะไรก็เอาไว้ฉีดหมอนนะคะน้ำหอมดีอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าเป็นน้ำหอมแบบนี้เราซื้อมาฉีดหอมฉีดห้องได้ฉีด ผ้าปูที่นอนฉีดอะไรได้เวลาแฟนเราสามีเรานอนอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกเขาจะได้รู้สึกหอมเราจะได้รู้สึกหอมกัน นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็วันนี้ก็มารีวิวแค่นี้แหละเพื่อนๆก็คือส่วนหนึ่งนะคะที่ฉันได้ใช้จริงๆนะคะไม่ได้เอามาขายไม่ได้เอามา อวดหรือว่าแต่อย่างใดนะจ๊ะเพราะว่ามี FC หลายท่านอยากที่จะเห็นแล้วก็ถือว่าเขาอาจจะเป็นคนที่สนใจนะคะในเรื่องของน้ำหอมก็อยากจะมาแชร์เป็นความรู้นะคะรวยใช่ว่าใส่บ่าแบกหามนะคะว่าเดี๋ยววันหลังใครอยากที่จะให้ดิฉันฝากพูดถึงเรื่องของแบรนด์ไหนๆเล่าถึงเรื่องประวัติของแบรนด์ไหนๆคอมเมนต์กันมานะคะอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปนะคะแล้วก็แชร์กันได้ไม่ว่ากันค่ะเพื่อนๆค่ะแล้วฉันเชื่อนะว่าถ้าเกิดว่าใครที่ได้ศึกษาเรื่องแบรนด์จริงๆเนี่ยคือคุณกว่าที่เขาจะประสบความสำเร็จกว่าที่ธุรกิจเขาจะก้าวมาเนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนใจนะคะชีวิตมันทำให้เราได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างว่าคนที่เขาจะมาประสบความสำเร็จสร้างแบรนด์ไหนๆก็ได้ก็แล้วแต่ให้เป็นที่ต้องตาต้องใจของคนรุ่นหลังเนี่ยมันมีอะไรเยอะมากๆค่ะแล้วที่ฉันเป็นคนหนึ่งที่ฉันชอบศึกษานะคะประวัติศาสตร์นะของทุกๆอย่างประวัติศาสตร์ทุกๆเรื่องแหละเพื่อนๆเพราะมันทำให้เราสามารถเรียนรู้แล้วก็ adapt ใช้ได้ในยุคปัจจุบันนะคะวันนี้ก็แค่นี้แหละค่ะนะคะอย่าลืมกด subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปและจะไม่ให้พลาดกับคลิปดีๆนะจ๊ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้โชคดีแล้วก็สวัสดีค่ะ Love you all นะคะบ๊ายบายค่ะจุ๊บๆ